49,170 บาทเท่านั้นครับ ได้เครื่องหล่อๆโทนขาวแบบนี้เลยนะครับ โจทย์ของลูกค้าท่านนี้นะครับ ต้องการเครื่องใช้ด่วนวันนี้เลยครับ แล้วก็ต้องการโทนขาวล้วนไม่เกิน 50,000 บาทนั่นเองครับ ลูกค้าเลือกจับไปด้วย CPU i5 14400F ครับ พร้อมแรม 32 GB bus 5 bus 6ของทาง Corsair เป็นรุ่น RGB นะครับ พร้อมเป็นบอร์ด MSI Gaming Wi-Fi M.2 1 TB WD Black ครับ Power 610 วัตต์ 80 พัทบอลครับ ไฮไลท์สำคัญครับ ลูกค้าเลือกเป็นการ์ดจอ ZOTAC AMP RTX 5070 12 GB Edition สีขาวนะครับ เป็นตัวท็อปสุดของทางฝั่ง ZOTAC แล้วที่เป็นรุ่น 5070 ครับสำหรับตัวเคสครับ ไฮไลท์มาก ๆ ครับ มีตัวหน้าจอเหมือนจอปกติเลยครับ แต่ว่ามันติดอยู่โซนตรงนี้เลย ตรงเหลี่ยมของสันเคสตรงนี้นะครับ ออกมาสวยงามพรีเมียมมาก ๆ หน้าจอตรงนี้เนี่ยลูกค้าสามารถ custom ใส่รูปอะไรก็ได้นะครับ หรือจะใช้เป็นจอปกติก็สามารถใช้งานได้เลย เพราะว่าตรงนี้เป็นจอคมปกติเลยนะครับ ที่ติดเสริมขึ้นมาครับ ของเคส WJ Coolman รุ่นล่าสุดนั่นเองครับ แน่นอนว่าทางเครื่องสามารถปรับโทนได้นะครับ พัดลมปรับได้ทั้งระบบนะครับ แน่นอนว่าได้ของใหม่ทั้งหมดประกัน 3 ปี ลูกค้าท่านไหนอยากจัดโทนดำอยากจัดโทนขาวนะครับดำส้มดำแดงนะครับ หรือว่าจะดำฟ้าขาวฟ้าดำแดง หรือจะจัดสายถักเต็มระบบขาวล้วนดำล้วน ร้านเรารับทำให้ทั้งหมดนะครับและตัวสเปคเนี่ยได้คุ้มราคาสมราคาอย่างแน่นอนนะครับ ยังไงผมสัน GPU2Shop ก็ขอบคุณลูกค้าท่านนี้มากๆด้วยนะครับ